ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมทนายถาวรประทุมทองนะครับวันนี้ผมจะ มาพูดถึงเกี่ยวกับ ค่าชดเชย เกี่ยวกับคดีแรงงาน ระหว่าง บริษัท รักษาความปลอดภัยและพนักงานรักษาความปลอดภัย ซึ่งมีข้อพิพาทเกิดขึ้น ตามพรบคุ้มครองแรงงานพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มาตราหนึ่งร้อยสิบแปดดังนี้นะครับ คู่ความ โจทก์คือพนักงาน จำเลยคือนายจ้างบริษัทรักษาความปลอดภัย และกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับ ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มาตราหนึ่งร้อยสิบแปด โจทก์ฟ้องว่า จำเลยเลิกจ้างโจทก์ ที่ไม่มีความผิด ขอให้บังคับจำเลย ชำระค่าชดเชย เป็นเงินจำนวน หนึ่งแสนแปดพัน บาทพร้อมดอกเบี้ย อัตราร้อยละสิบห้าต่อปี นับตั้งแต่วันฟ้อง ไปจนกว่า จำเลยจะชำระเสร็จ จำเลยให้การต่อสู้ คดีขอให้ศาลยกฟ้อง ศาลแรงงานกลาง พิพากษาให้จำเลยจ่ายค่าชดเชยจำนวน หนึ่งแสนแปดพัน บาท พร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละสิบห้าต่อปี ของต้นเงิน ดังกล่าว นับตั้งแต่วันฟ้องจนกว่าจะชำระเสร็จ จำเลยอุทธรณ์ต่อศาลฎีกา ถือเอาความสำเร็จของงานตามบทบัญญัติพรบคุ้มครองแรงงานพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่ ทำงานเป็นครั้งคราวมีกำหนดการสิ้นสุด ตามพรบคุ้มครองแรงงานพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มาตราหนึ่งร้อยสิบแปด วรรคสุดท้าย จำเลยจ้างโจทก์ให้ทำงานเป็นลูกจ้าง ในงานดังกล่าวเมื่อจำเลยเลิกจ้างโจทก์โดยไม่ปรากฏว่าโจทก์กระทำผิด หรือกระทำการอันมีลักษณะอย่างหนึ่งอย่างใด ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มาตรา หนึ่งร้อยสิบเก้า อันจะทำให้จำเลยซึ่งเป็นนายจ้างไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย จำเลยจึงต้องจ่ายค่าชดเชยให้แก่โจทก์ ตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบแปด ส่วนอุทธรณ์ของจำเลยที่ว่าสัญญาจ้าง ระหว่างโจทก์กับจำเลยสิ้นสุดตามกำหนดระยะเวลา ที่นายจ้างเลิกจ้างภายในกำหนดระยะเวลา ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มาตรา หนึ่งร้อยสิบแปด วรรคสาม และวรรคสุดท้ายอันเป็นข้อยกเว้นที่นายจ้างไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยให้แก่ลูกจ้าง ซึ่งมีหลักเกณฑ์ที่สำคัญห้าประการ นั้น หนึ่ง นายจ้างได้ตกลง จ้างลูกจ้างทำงาน เป็นหนังสือ สอง สัญญาจ้างนั้นมีกำหนดเวลาเริ่มต้นและสิ้นสุด ที่แน่นอน สาม งานตามสัญญาจ้างนั้นมีกำหนดเวลาแล้วเสร็จไม่เกินสองปี นับแต่เวลาเริ่มทำสัญญาจ้าง สี่ งานตามสัญญาจ้างนั้นต้องมีลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่งในสามกรณี สี่จุดหนึ่ง งานโครงการที่ไม่ใช้ปกติ ธุรกิจหรือการค้าของนายจ้าง สี่จุดสอง งานอันมีลักษณะเป็นครั้งคราวที่มีกำหนดการสิ้นสุดของงานที่แน่นอน สี่จุดสาม งานที่เป็นไปตามฤดูกาลและได้จ้างในช่วงเวลาของฤดูกาลนั้น ห้า นายจ้างได้เลิกจ้าง ลูกจ้างตามกำหนดเวลาที่ตกลงว่าจ้าง คดีนี้แม้จำเลยจะจ้างโจทก์ทำงานโดยทำสัญญาจ้างเป็นหนังสือมีกำหนดเริ่มต้นและ สิ้นสุดที่แน่นอน แต่มีกำหนดระยะเวลาสามปีซึ่งเกินกว่าสองปีนับแต่วันเริ่มจ้าง และงานที่จำเลยจ้างโจทก์นั้นเป็นงาน ที่เป็นปกติธุรกิจ หรือการค้าของนายจ้าง จึงไม่เข้าหลักเกณฑ์ ที่จะยกเว้นไม่จ่ายค่าชดเชยตามพรบ ค่าชดเชย พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มาตรา หนึ่งร้อยสิบแปด วรรคสาม และวรรคสุดท้ายดังกล่าว นะครับคดีนี้ เป็นคดีเกี่ยวกับ บริษัทรักษาความปลอดภัยและพนักงานรักษาความปลอดภัย ซึ่ง บริษัท ว่าด้วยธุรกิจรักษาความปลอดภัยปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็น พระราชบัญญัติพิเศษที่กำหนดไว้โดยเฉพาะ ของธุรกิจรักษาความปลอดภัย นะครับ ในคดีนี้นี่นะครับมีการจ้าง เป็นหนังสือมีกำหนดระยะเวลาที่แน่นอน แต่กำหนดเวลาจ้างเกินสามปีและ บริษัท รักษาความปลอดภัย ทำเป็นปกติธุรกิจ ของตนคือของนายจ้างนะครับฉะนั้นจึงไม่เข้าข้อยกเว้นที่จะต้องไม่จ่าย ค่าชดเชยฉะนั้นจำเลยจำเป็นต้องจ่ายค่าชดเชย ให้แก่โจทก์ นะครับ จากตัวอย่างคดีนี้นะครับพรบคุ้มครองแรงงานพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มาตราหนึ่งร้อยสิบแปดกับ พระราชบัญญัติธุรกิจรักษาความปลอดภัยปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับก็ยัง นำเรื่องค่าชดเชยมาใช้กับ ธุรกิจรักษาความปลอดภัย ด้วยนะครับ ฉะนั้นการเลิกจ้าง พนักงานที่ไม่มีความผิดนะครับนายจ้างก็จำเป็นจะต้องจ่ายค่าชดเชย ให้พนักงาน รักษาความปลอดภัย ส่วน ลูกจ้างถ้ากระทำความผิดตามพรบ คุ้มครองแรงงานพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบเก้า นายจ้างก็ ไม่จำเป็นต้องจ่ายค่าชดเชย ให้แก่ลูกจ้างนะครับ อันนี้ก็ เป็นอุทาหรณ์ได้ว่า ถ้ากระทำผิดนายจ้างก็ไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย นะครับ แต่ถ้านายจ้างเลิกจ้างลูกจ้างที่ไม่ได้กระทำความผิด นายจ้างก็ต้องจ่ายค่าชดเชยให้แก่ลูกจ้างตามพรบ คุ้มครองแรงงานพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งในคดีนี้มีการฟ้อง เรียกร้องเงินกันจำนวน หนึ่งแสนแปดพัน บาทนะครับ ศาลก็มีคำพิพากษาให้ จำเลย ซึ่งเป็นนายจ้างจ่ายค่าชดเชยให้แก่ลูกจ้าง นะครับ ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มาตรา หนึ่งร้อยสิบแปด นั่นเองนะครับ นะครับคลิปนี้หากท่านคิดว่ามีประโยชน์นำไปปรับใช้เกี่ยวกับการทำงานในชีวิตประจำวันนะครับจะเป็น พนักงานโรงงานทั่วไปหรือพนักงานรักษาความปลอดภัยก็สามารถที่จะนำไป เทียบเคียงได้นะครับ หากท่านคิดว่ามีประโยชน์ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดติดตามให้ อาจจะขอบคุณยิ่ง ขอสวัสดีครับ